สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำซี่โครงหมูซอสช็อกโกแลตกันนะคะ วันนี้เราจะใช้ซี่โครงหมูนะคะ ทั้งหมด 1 กิโล เราจะมาปรุงรสโดยการโรยเกลือกับพริกไทยก่อนนะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ แค่พอให้มันมีรสชาติปรับแล่มปะแล่มนิดหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเอาไปลงเคี่ยวในน้ำซุป เราจะปรุงอีกทีนะคะ ปรุงทั้งสองด้านเลยนะคะ พอเสร็จแล้วทีนี้เราจะเอาไปนาบกับน้ำมันนะคะ ในกระทะตั้งด้วยไฟปานกลางนะคะ ใช้น้ำมันประมาณ2ช้อนโต๊ะก็พอนะคะ ร้อนแล้วเอาหมูลงเลยนะคะ ซี่โครงนะคะที่อ๋อยไปนาบกับกระทะเราจะมาปรุงน้ำซุปที่เราจะตุ๋นหมูกันนะคะ อ๋อยจะถ่ายน้ำมันเนี่ยลง ไปในหม้อน้ำมันเนี่ยเราก็จะใช้น้ำมันเดิมที่เราใช้จากการนาบหมูเมื่อกี้นะคะ เปิดไฟปานกลางนะคะอ๋อยจะใส่เนยลงไปเนี่ยประมาณ40 กรัมนะคะ เพื่อให้หอม เดี๋ยวรอเนยละลายสักพักหนึ่งนะคะ เนยละลายแล้วนะคะ เดี๋ยวอ๋อยจะใส่มะเขือเทศ ปอกเปลือกในน้ำมะเขือเทศลงไปนะคะ เราจะใช้1กระป๋องนะคะผู้ชมใช้กรรไกรเนี่ยตัดมะเขือเทศให้เป็นชิ้นเล็กๆก่อนนะคะ คนให้มันเข้ากันกับเนยแล้วก็น้ำมันนิดนึงนะคะ ตามด้วยหอมหัวใหญ่สับละเอียดนะคะ เอาใช้1หัว ต่อมาเป็นผิวส้มค่ะ2ลูก ที่เราทำวันนี้หมูซี่โครงซอสช็อกโกแลตเนี่ย ก็มันจะมีกลิ่นของส้มด้วยนะคะ แล้วน้ำที่เราใช้ปรุงก็จะเป็นน้ำส้มด้วยคือด้วยความที่ช็อกโกแลตกับส้มเนี่ยเข้าไปด้วยกันได้ดีอยู่แล้ว แต่ว่า มันจะไม่มีรสหวานแค่นั้นเอง แครอทลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราผัด ไปสักพักหนึ่งให้น้ำมันงวดลงอีกนิดนึงนะคะ ตอนนี้น้ำก็เริ่มงวดแล้ว เข้มข้นแล้วนะคะ เอาจะใส่ไวน์แดงลงไป1ถ้วยนะคะ ไวน์แดงนี่ก็แอบจิกของคุณสามีมา ก็ไม่รู้ <laughs> แอบเอามาไม่ได้บอกด้วย เดี๋ยวให้มันเดือดสักพักหนึ่งให้กลิ่นแอลกอฮอล์มันหายมันจางไปก่อนนะคะ กลิ่นไวน์หายไปแล้ว เหลือแต่กลิ่นส้มแทนนะคะ ตอนนี้เราเอาซี่โครงหมูที่เรานาบเมื่อกี้นะคะ ใส่ลงไปเลย ใส่ใบ bay leaf ไปนะคะ3ใบแล้วก็โรสแมรี่แห้ง1ช้อนชานะคะ เสร็จอ๋อยจะใส่น้ำส้มลงไปนะคะ2ถ้วย ตามด้วยน้ำเปล่านะคะอีกครึ่งถ้วย หลังจากนี้เราจะเคี่ยวไปประมาณ1ชั่วโมงนะคะจนเปื่อยระหว่างนี้ก็หรี่เป็นไฟเบานะคะ เบาสุดเลย แล้วก็ปิดฝาไว้นะคะ ซี่โครงตุ๋นหน่อยตอนนี้ก็ครบ1ชั่วโมงแล้วนะคะเดี๋ยวจะกรองเอาเศษเนี่ยออกแล้วก็จะมาปรุงน้ำซอสช็อกโกแลตกันต่อนะคะเดี๋ยวเราตักเอาซี่โครงนี่ออกมาข้างนอกก่อนนะคะ เอาตรงนี้ไปกรองเศษออกก่อนนะคะ เดี๋ยวจะเปิดไฟปานกลางนะคะ
แล้วเราจะใส่ช็อกโกแลตลงไปนะคะ ใช้ 70% โกโก้นะคะ ปริมาณ 100 กรัม รอน้ำเดือดก่อนนะคะ ถึงใส่ช็อกโกแลตลงไป คนจนช็อกโกแลตละลายเลยนะคะ
ว้าวหอมกลิ่นช็อกโกแลตเลย ช็อกโกแลตละลายแล้วเราลดเป็นไฟอ่อนนะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บไปนะคะ1ช้อนชา เนี่ยจะบอกว่ากลิ่นที่อ๋อยได้ตอนนี้ มันก็คือกลิ่นช็อกโกแลตแล้วก็กลิ่นส้มผสมกันซึ่งมันหอมมากค่ะคุณผู้ชม เสร็จทีนี้เอาซี่โครงที่เราออกมาเมื่อกี้นะคะใส่กลับลงไปเลย คุณผู้ชมพยายามกดให้ซี่โครงเนี่ยมันจมอยู่ในซอสช็อกโกแลตเรานะคะมันจะได้เคลือบไปให้หมด เสร็จทีนี้เนี่ยสิ่งที่เราจะใส่ลำดับสุดท้ายนะคะก็คือถั่วชิคพีในน้ำเกลือ1กระป๋องนะคะใส่ลงไปเลย
กดถั่วลงไปให้จมลงในน้ำซอสช็อกโกแลตเลยนะคะ
เดี๋ยวเราจะตุ๋นต่อไปอย่างนี้อีกประมาณ7นาทีนะคะ เพื่อให้ซอสช็อกโกแลตของเราเนี่ยมันเคลือบกันดีระหว่างนี้ก็ปิดฝาไปก่อนเนาะ
ครบเวลาแล้วนะคะ ก็จัดใส่จานรับประทานได้เลย จะทานกับข้าวสวยหรือว่าทานเปล่าๆก็ได้ แต่ที่สำคัญนะคะ คุณผู้ชมต้องทานพร้อมกับส้มอร่อยมากค่ะ ก่อนจากกันอย่าลืมฝากกดติดตามนะคะ และที่สำคัญกดกระดิ่งนะคะ เวลาอ๋อยลงคลิปใหม่ๆ คุณผู้ชมจะได้ทราบ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ครัวอ๋อยเองค่ะ